สนับสนุนโดย Smooth E Acne Hydrogel เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ S
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงคลิปพาหน้าครับวันนี้ต้องมายืนอยู่แถวแถวลำลูกกาครับท่านผู้ชมครับจังหวัดปทุมธานีครับที่มาที่นี่ก็เหมือนเคยครับผมมีอีเมลมาหาต้องครับนี่จากคุณพี่วสันต์นะครับเขาเนี่ยมีความสามารถคือสามารถใช้อุ้งมือบีบฝาน้ำอัดลมได้ครับท่านผู้ชมครับไม่รู้จะทำได้ยังไงเหมือนกันฮะเดี๋ยวตามไปหาพี่สันพร้อมกับต้องเลยครับผมไปเลยครับไป เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้พี่สันยืนอยู่ข้างๆต้องแล้วครับผมสวัสดีครับพี่สันครับ นี่คือฝาน้ำอัดลมที่พี่เตรียมไว้นะครับก็เป็นฝาจีบธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปนั่นแหละพี่สันผมเคยเห็นพี่ที่เขาบีบฝาน้ำอัดลมนะครับแต่เขาใช้อย่างนี้นิ้วโป้งกับกับนิ้วชี้อย่างเงี้ยแล้วบีบอ่าแล้วมันจะลงไปบี้นะแต่ของพี่บอกว่าใช้อุ้งมือเลยครับ อย่างเงี้ย เร็วเร็วไปดูไม่ทันผมอยู่ใกล้ๆก็ยังดูไม่ทันครับอีกสักทีได้ไหมครับพี่ครับช้าๆครับปั๊บพลิกอยู่ในมือ แล้วบีบครับสุดท้ายแล้วนะฮะนี่ฮะ บี้ครับ ยังไม่ชัดพี่ขออีกสักทีได้ไหมช้าๆเลยนะพี่
ช้าเลยนะครับ
จะจะเลยขอจะจะจะเลยได้ไหมนี่นะนี่นะฝาใหม่ๆนะฝาใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะดูกันนะวางลงตรงนี้นะ นะโอเค
ใช้มือ
อ่าบีบปั๊บ เห็นกันชัดๆแล้วนะฮะว่าใช้อุ้งมือเลยนะครับเนี่ยบีบฝาจริงๆนะแล้วเตือนน้องๆหนูๆหน่อยที่ดูอยู่อย่านะครับอย่าเอาไปลองทำกันนะฮะบาดแน่ๆนะอันนี้คือเป็นเทคนิคที่เฉพาะตัวที่พี่สันก็ฝึกมานะพี่นะแล้ววันนี้ครับพี่สันมีเทคนิคอะไรแปลกๆแบบนี้มาโชว์ให้เราดูกันครับต้องมีของมอบให้ครับ ซื้อยืดเกมพันหน้าครับรับไปเลยครับพี่สันครับอ่าแล้วรับไปอีก สามพัน บาทครับจากเกมพันหน้าเราครับเอาละครับท่านผู้ชมครับใครที่มีความสามารถพิเศษอะไรแปลกๆนะฮะหรือเทคนิคอะไรแปลกๆแบบนี้นะฮะเขียนมาหาต้องที่รายการเกมพันหน้าตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามครับหรือจะส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kiktik ดอท เน็ต แบบพี่สันก็ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องไปหาครับและสำหรับวันนี้ครับต้องและพี่สันนะลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยพบแฟรงค์มาเบียวต่อเลยนะครับคุณแดนนี่คุณกอบโชค นี่เมื่อกี้นี่หมุนเลยหัว
โอ้โห นานจัง
ยี่สิบเอ็ดวิ
โอ้โหนานมากเลยอ่ะ
นานมากนะครับ
ก็ถือว่านาน
ก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ในใจผมกลับคิดว่ามันน่าจะนานกว่านั้น
น่าจะนานกว่านั้น
น่าจะนานกว่านั้นเพราะว่าเขาเขียนเข้ามาผมเห็นบางคนเขาหมุนกันอยู่ นานนะ
แต่มันปั่นไปด้วยป่ะหรือแค่ทีเดียว
เออมันคงปั่นไปด้วย
ใช่ไหมผมอันนี้เขาเขาทีเดียว
ตอนที่ปล่อยมือแล้วพวกนี้เขาว่างไว้สามคนนี้
ทำไมฮะ
พอดีผมจะซ่อมลงรถให้จอดที่บ้านหน่อย
ไม่ได้หรอกครับ
คนละแบบเนาะ
เจาะเสาเข็มเลยฮะ
โอ้โหหัวแหลมจริง
ครับครับ
เมื่อกี้นี้ก็เป็นเรื่องราวของการว่า
เต้นเต้น
ครับ
ของคุณเหรอครับคุณแดนนี่
เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์สมัครเข้ามาครับ
ครับครับ
อีเมล
มีอีเมลมาจากคุณภูมิพัฒน์สุคนธาธิกุลหรือครูแม็กต้องการนำนักเรียนมาโชว์เครื่องเคาะจังหวะประเภทสตอม
ถ้วยถังกระมังหม้อ
ถ้วยถังกระมังหม้อ
ประมาณนั้นแกเป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
อ๋อ
ครับ
แถวๆพระประแดงครับ
ครับ
ประชาอุทิศ
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย
ครับครับ
ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
ไม่เคย
ครับ
จะมาโชว์ในรายการเรา
ครับผม
อ๋อ
เป็นเป็นแนวนักเรียน
แนวนักเรียน
ครับ
อ๋อโชว์ครั้งแรกเขาเลย
ได้ไปเห็นแล้วได้ไปดูเขาซ้อมนะถือว่าเป็นมือสมัครเล่นที่มีฝีไม้ลายมือกึ่งกึ่งเท่าฝีมืออาชีพ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆ
ขนาดนั้นเลย
ผมเขาก็เลยบอกว่าอยากอยาก
คุณไปดูมาแล้วตรวจสอบมาแล้ว
ตรวจสอบมาแล้ว
อยากเอามาโชว์หน่อย
รายละเอียดต่างๆหรือว่าความเป็นมาซ้อมกันขนาดไหนมีอะไรยังไง
เด็กอายุประมาณเท่าไหร่
มัธยมครับ
มัธยมอ๋อเด็กโตแล้วนี่โตแล้ว
ครับผมครูแม็กครับภูมิพัฒน์สุคนธาธิกุลครับ
ครับไปด้วย เรียกคุณแม็กแล้วกัน
ครูแม็กครับ
ครูแม็กผมถามนิดนึงโรงเรียนอะไรนะ
สารศาสตร์วิเทศศึกษาครับผม
เป็นอินเตอร์ไหมวิเทศศึกษาเนี่ย
เป็นสองภาษา bilingual bilingual ครับถูกต้อง
นะฮะอยู่แถวพระประแดง
อยู่แถวพระประแดงประชาอุทิศประชาอุทิศ
ประชาอุทิศ
ครับผม
โรงเรียนชายล้วนหรือสหะหรือหญิงล้วนหรืออะไร
เป็นสหะครับผู้ชายผู้หญิงมีหมดเลย
อาจารย์ผมเคยเห็นโรงเรียนนี้แถวแถวไอ้บางบัวทองก็มีใช่ไหม
มีสามมีสามสิบกว่าที่สามสิบสาม สามสิบสี่แล้วครับ
เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกันหมดเลย
ครับ
ผมครับผมท่านอาจารย์พี่บุญยงกมลครับผม
ครับครับอาจารย์ที่มาวันนี้เนี่ยเป็นนักเรียนอยู่อายุเท่าไหร่อาจารย์
อายุมีอย่างนี้ครับตั้งแต่มสองถึงมห้าครับผม
อ๋อ
มสองถึงมห้าครับ
เห็นว่าโรงเรียนเน้นนโยบายเรื่องเรื่องดนตรีหรือไง
ดนตรีกับภาษาครับ
สองอย่างนี้ดนตรีกับภาษาเลขเลิกไม่ต้องคิดกันละ
มีหมดมีหมดแต่แต่เด่นมากดนตรีกับภาษาครับผม
เรียนก็เรียนเกี่ยวกับภาษาด้วยเรียนเลขก็เรียนสองภาษาไป
ถูกต้องครับ
เด็กต้องเรียนสองสอง
สองรอบสองรอบเลยเรียนเลขกับคุณครูคนไทยรอบหนึ่งแล้วก็มาเรียนเลขกับคุณครูฝรั่งอีกรอบหนึ่งครับเนื้อหาเดียวกัน
กับดนตรีนี่คือยังไงฮะ
กับดนตรีจริงๆแล้วมีหลายวงเลยวงสุนทราภรณ์วงโยธวาทิตวงดนตรีไทยสตริงเป็นวงเป็นวงวงเลยครับท่านประธานกับผอ.ก็ซื้อเครื่องดนตรีสนับสนุนนักเรียนเต็มที่คราวนี้นักเรียนกลุ่มนี้ครับอยู่วงโยหลักๆทั้งหมดเลยอยู่วงโย
โยธวาทิต
โยธวาทิตก็คือเป็นมีมีเครื่องเป่ามีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับโยธวาทิตแต่ชอบก็ชอบเครื่องเคาะก็ไปรวมกลุ่มกันเนี่ยเก้าคนสิบคนแล้วก็คุยกับคุณครูคุณครูก็สอนได้ด้วยก็เลยจับแนวทางสตอมขึ้นมาเป็นดนตรีแนวสตอมขึ้นมาครับ
อ๋อ
สตอม
แต่
ครับผม
อ่าโอเคฝึกหัดเป็นดนตรีสตอมขึ้นมาแต่คุณบอกไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย
คราวนี้ก็ฝึกกันในโรงเรียนโชว์กีฬาสีก็ก็โชว์กันเองดูกันเอง ก็ไม่มีเวทีโชว์ครับ
แล้วทำไมทำทำไมถึงนึกยังไงมาโชว์ในรายการเกมพันหน้า
มีหลายคน
คิดว่าเราเปิดยังไงเป็นที่ไง
แจกกันไป
แจกกันไปง่ายๆคิดว่าพวกเราง่ายนี่แน่
เขาบอกใครมาก็ดัง
อ้าว อ้าวใครมาก็ดัง
ใครมาก็ดัง
จริงหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ไม่เห็น อ๋อคิดว่ามาโชว์
เปิดโอกาส
เปิดโอกาสนะ
เปิดโอกาสก็จะได้เผื่ออาจจะได้ไปเล่นข้างนอกนู่นนี่นั่น
อ๋ออ๋อ
เผื่อมี
เอาเราเป็นทางผ่านเอาเกมพันหน้าเป็นทางผ่านซะอย่างนั้นใช่สิ เรามันก็ได้เป็นแค่ทางผ่าน
เดี๋ยวผม
ใครจะเป็นรักเราจริง
ฝึกซ้อมอาจารย์ฝึกซ้อมนานไหม
เออจริง ๆ แล้วเด็กเริ่มมาปีกว่าๆแล้ว แต่ถ้าถ้าชุดนี้เลยนะครับประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆสามเดือน
ชุดนี้ที่มาวันนี้นะ
ใช่
สองเดือนเองฮะ
ทำไมมันน้อย
แต่แต่ทักแต่ทักษะเนี่ยเขามีกันอยู่แล้ว
มา
เขาเริ่มจังหวะ
นักดนตรีอยู่
เหมือนเริ่มเป็นนักดนตรีอยู่แล้วไงครับ
อ๋อมีเป็นพื้นฐานมีพื้นฐานอยู่แล้ว
ซ้อมมาเป็นปี
อยู่แล้ว
ครับผมครับผมครับผม
ประมาณสองเดือนกว่านะ
ครับผมครับครับผมครับ
วันนี้มีสิ่งของที่อยากได้ไหม
เป็นโทรทัศน์นะครับแล้วก็ ดี วี ดี เครื่องเล่น ดี วี ดี ก็คืออยากจะให้เป็นของเป็นของชมรมนี้จะตั้งเป็นชมรมสตอมขึ้นมาแล้วก็ให้ฝึกเขาเหมือนกับอาจจะได้ไปส่งแข่งขันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีการแข่ง
มีการแข่งมีการแข่งครับผมมีการแข่งครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ผมถามนิดนึงตอนนี้ชมรมสตอมตั้งยัง
ยังไม่ตั้งเลยเนี่ยเดี๋ยวกลับไปตั้งเลย
เสร็จจากนี้แล้วตั้งเลย
ตั้งได้
ได้ทีวีก็ตั้งเลย
กลับไปได้ทีวีปุ๊บตั้งได้เลย
อาจารย์คิดว่ามันจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แน่นอนผม
คือเดี๋ยวก่อนนะได้ทีวีแล้วถึงจะตั้ง
เขาต้องมีทรัพย์สินตั้งต้นไงต้องมีอะไรตั้งต้นตั้งตัวมัน
ไม่ได้ต้องการห้องห้องหรืออะไรใดๆต้องการทีวีไปตั้งแล้วก็เป็นนี่เป็นเขต
เป็นเขตของชมรมเลย
เดี๋ยวอาจารย์แล้วชมรมสตอมเนี่ยแล้วน้องๆที่อยู่โยธวาทิตอะวงโยอะ
ก็ก็ซ้อมด้วยก็ซ้อมก็มีมีเวลาของของวงโยแล้วก็แบ่งเวลาว่างมาทำกิจกรรมเพิ่มเติมครับผม
อ่ะเดี๋ยวมามาดูกันทีวีเครื่องเล่นดีวีดีนะฮะเอามาเลยครับ คือเอาเอาไว้เป็นเป็นสมบัติของชมรมก่อนเลยอ่ะว่างั้นเถอะ มือหน้านะอ่าโอเคนะครับต้องได้เดี๋ยวพวกเราต้องดูนะฮะความสามารถของน้องๆนะฮะเราจะเรียกว่าอะไรดี
วิเทศศึกษาสตอมแล้วกันครับ
อ่าวิเทศศึกษาสตอมนะคือของของของเขาเนี่ยนะฮะความสามารถเขาโชว์ของเขาเหมาะสมกับของรางวัลไหมของรางวัลนี่ทีวีกับดีวีดีนี่มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ง่ายๆแค่นี้เองถ้าได้เกินกว่าเจ็ดสิบคะแนนเขาได้ไปถ้าไม่ถึงครับ
มีอุปกรณ์ให้ครับนี่เป็นเครื่องเล่นครับวิดีโอ ไฮไฟครับไฮไฟ
นี่นี่เป็นรุ่นรุ่นเข้าออกทางนี้เลยเนี่ยเป็นรุ่นเข้าออกทางนี้เลยนะ
เข้าทางนี้
รุ่นเข้าออกทางนี้เลยนะนี่เขารุ่นเข้าออกทางนี้เลย
โบราณมาก
กดปั๊บเด้งออกมาเสียงเสียงจะดังนิดนึงเสียง
แล้ว
โอเคเอานะ
โอเคไหมอาจารย์
อาจารย์ต้องได้เกินกว่าเจ็ดสิบนะ
ได้
ถ้าไม่ได้เจ็ดสิบได้เครื่องนี้
นี่เลยนะอาจารย์นะ
โอเคนะแล้วนอกนั้นแป้งวันเดอร์นะครับมอบไปอีก สามพัน บาทครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เวลาอาจารย์ไปเตรียมเตรียมน้องๆก่อนนะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษานะครับมากี่คนครับอาจารย์
มาเก้าคนครับ
เก้าคนนะครับเก้าคนเอาของไปเก็บ
ครับ
อาจารย์เชิญครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าความสามารถของน้องๆเป็นอย่างไรดูพิจารณานะครับว่าเหมาะสมกับของรางวัลนี้เขาขอมาไหมหมื่นห้านะฮะ พบเลยนะครับ Stomp Rhythmic ครับ ถือว่าเป็นถ้วยถังกะละมังหม้อของแท้เลยนะฮะอะไรฮะ
ออกมาก็เหวี่ยงนะแว่นตาแตก
กระจายเลยนะฮะ
นี่นะครับ
อ่ะสิ่งของที่เขาขอมานะครับเป็นทีวีพร้อมเครื่องเล่นดีวีดีนะครับจะได้หรือไม่อยู่ที่พวกเรานะครับเชิญลงคะแนนครับเชิญ
เป็นเสียงจากกระป๋องกระแป๋งกะโหลกกะลานะคะแต่ก็มาประยุกต์แบบไทยๆน่าสนใจ ให้ค่ะ
ให้ครับผมเพราะว่าความสามารถของน้องที่โชว์มานี่ประทับใจมากๆเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเอาอุปกรณ์ต่างๆมาถ้วยหางกระมังหม้อมาประยุกต์ใช้แล้วก็บวกกับวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ยสนับสนุนแน่นอนครับให้ครับ
ให้ครับเพราะว่ามันสนุกอะดูแล้วมันเพลินตั้งแต่แรกจนจบเลยครับ
ไฟก็ให้ค่ะเพราะว่าน่าชื่นชมมากๆแล้วก็ความสามารถแบบนี้น่าสนับสนุนค่ะ
ราคาของนะครับ หมื่นห้าพัน กับความสามารถผมว่ามันยังน้อยไปหน่อยโชว์น้อยไปหน่อยครับยังไม่ให้ครับ
ให้ค่ะสนุกและตื่นเต้นดีค่ะให้ค่ะเพราะว่ามีความคิดสร้างสรรค์ค่ะให้ค่ะเพราะว่ามันมันดีค่ะให้ค่ะเพราะน้องเขาสุดยอดเลยค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ลงคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาสิ่งของที่น้องขอมาเป็นทีวีกับเครื่องเล่นดีวีดีชุดนี้นะฮะมูลค่าไม่แพงมากครับ หมื่นห้าพัน บาทแต่คะแนนต้องได้เกินกว่าเจ็ดสิบคะแนนก่อนนะฮะถึงจะขอได้แล้วก็จะได้ไปตั้งชมรมสักทีนะครับอ่ะโอเคคะแนนที่น้องๆจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศศึกษาทำได้คือ เก้าสิบคะแนนครับ ถือว่าโชว์ใช้ได้นะนี่เป็นการโชว์ครั้งแรกออกสื่อสาธารณะครั้งแรกเป็นก้าวแรกของพวกเขาต่อไปเขาก็จะไปรายการอื่นๆ อ่ะโอเคนะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนสารศาสตร์ด้วยนะคุณแม็กซ์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นไปดีๆอย่าให้โทรทัศน์หน้าคว่ำลงมาล่ะ
ครับ
เออจะไปแจกเขา
ครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
มีความสามารถอย่างนี้นะสิ่งของที่อยากได้ตู้ปนเจ็ดสิบเอ็ดหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม
ถึงแน่นอน
หรือเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับเว็บไซต์ของเราอะไรครับคุณติ๊กครับ
ติ๊ก ดอท เน็ตครับ
โอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดาราทั้งหกท่านมาร่วมรายการกับเรานะครับน้องต้นนะครับน้องฝ้ายนิชานันท์นะน้องกัสเบล
ครับ
ดีเจวินัย เราจะย้ำเข้าไปนะครับคุณไทยและคุณท็อปด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องๆครับ
น้องๆจากโรงเรียนปิยมินทร์คุณารักษ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ